Ulthera เนี่ยเหมาะสำหรับใครบ้างนะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะแนะนำสำหรับคนที่อายุ 30 ปีขึ้นไปนะครับ หรือว่าคนไข้ที่ต้องการดูแลปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อย กรอบหน้าไม่ชัดเจนนะครับ หรือว่าคนที่ต้องการดูแลผิวหน้าให้ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ทำ Ulthera นะครับ
สามารถที่จะทำให้เก็บกรอบหน้าให้ใบหน้ามีความเรียวขึ้นนะคะ กรอบหน้าชัดขึ้น แล้วก็เป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของเรานะคะ เพื่อที่จะให้มีความเด็กอยู่เสมอในอนาคตที่เราอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนถ้าในวัยช่วง 40 ถึง 50 เนี่ย เน้นหลักๆเลยก็คือจะเป็น ในเรื่องของการยกกระชับนะคะ ร่องต่างๆบนใบหน้าสามารถยกได้ด้วยเครื่อง Ultherapy นะคะ แล้วก็กรอบหน้าก็จะดูเรียวขึ้น ชัดขึ้น Ulthera สามารถช่วยยกหนังตายกคิ้วให้ดูเปิดเปลือกตาขึ้นได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งการผ่าตัดนะคะ โดยสรุปแล้วก็คือตั้งแต่ช่วงอายุ 30 ปีขึ้นไปนะคะ ก็คือสามารถที่จะเลือกนะคะ ใช้เครื่องมือ Ulthera เนี่ยในการที่จะช่วยดูแลผิวหน้านะคะ ช่วยกระชับความหย่อนคล้อยบนใบหน้าได้ค่ะ